เขาศูนย์หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมทางธรรมชาติที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดแห่งเมืองนครศรีธรรมราช ที่นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำกับทิวทัศน์อันงดงามของธรรมชาติได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่ป่าสลับกับร่องเขาและมีร่องน้ำไหลผ่านทั้งสี่ทิศ คือร่องน้ำทางทิศเหนือไหลสู่คลองชัยต่อกับแม่น้ำตาปี ร่องน้ำทางทิศตะวันตกไหลสู่คลองขันต่อกับแม่น้ำตาปี ร่องน้ำทางทิศตะวันออกและทิศใต้จะไหลสู่คลองเสต่อกับแม่น้ำตาปี ซึ่งทำให้ธรรมชาติในพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรของเขาศูนย์นั้น เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด ในอดีตภูเขาศูนย์ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสินแร่วุลแฟรม จนมีผู้คนดั้นด้นขึ้นมาจับจองจัดสรรปักเขตแดนแสดงสิทธิ์ที่เรียกกันว่าปักกรรมเพื่อแบ่งอาณาเขตการถือสิทธิ์ครอบครองพื้นที่เพื่อขุดแร่แบบเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันจนกลายเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตมีวัฒนธรรมเฉพาะตัวของการอยู่ร่วมกันด้วยความเอื้ออาทร หากแต่ด้วยการเดินทางเข้าออกที่ยากลำบากต้องอาศัยการเดินเท้าขึ้นลงเลียบลาดเชิงเขาเพียงอย่างเดียวทำให้เขาศูนย์กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของผู้มีอิทธิพล ทั้งเจ้าพ่อผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และเจ้าหน้าที่ตั้งตัวเป็นใหญ่เข้ามายึดครองพื้นที่พร้อมทั้งขับไล่ชาวบ้านที่เคยอยู่อาศัยออกไป พร้อมตั้งตนเป็นเมืองเถื่อนที่ไร้กฎหมายสร้างความหวาดกลัวให้ชาวบ้านจนทำให้ไม่มีใครอยากเดินทางเข้ามาแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ของภาครัฐ
ก็เริ่มแรกจาก เกษตรกรชาวบ้านธรรมดาครับขึ้นมาทางท้วนมาทำร้ายนะครับ แล้วก็ คือนายกรีดคงสิ้นนะครับ มาทางท้วนยางมาทำร้ายบนนี้แล้วก็ได้พบวัตถุ ที่ไม่รู้จักมาก่อนครับนั่นก็คือแร่บุญเพรมนะครับ เอาเอาก็เรียกลูกปลัดทำแมนก็เก็บเอาหินก้อนนั้นแหละลงไปข้างล่างเพื่อที่ให้เขาได้ เล่ว่านี่คืออะไรแล้วก็มี คนที่เขารู้เรื่องบุญเพรมนะครับเขาก็ได้ บอกว่านี่คือแร่บุญเพรม หลังจากนั้นก็มีการกระจายข้าวออกไปทั่วในชุมชนของตลาดตันพ่อนะครับ ครับกลายเป็น เป็นสถานที่เข้าทุนคือมีแร่บุญเพรมอยู่ หลังจากนั้นก็มีนายทุนและก็มีชาวบ้านขึ้นมาทะเวง่าเพราะถ้าแม่นแร่บุญเพรมก็กิโลละหลายบาทหลายร้อยนะครับ
ในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รัฐบาลโดยการนำของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรี พลโทหารลีลานนท์ ได้มีนโยบายการต่อสู้เพื่อเอาชนะคอมมิวนิสต์ และมีการปฏิบัติการใต้ร่มเย็นกองทัพแห่งชาติเขาศูนย์ขึ้น เพื่อปราบปรามผู้ก่อการร้ายในรูปแบบต่างๆจนเป็นผลสำเร็จ และได้มีการสั่งให้รื้อถอนสิ่งก่อสร้างทั้งหมด และให้ขนย้ายสิ่งของสัมภาระ รวมทั้งผู้คนทั้งหมด ลงจากเขาศูนย์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการรถยนต์ และรถไฟขบวนพิเศษ ในการอพยพย้ายผู้คนที่มาแสวงโชคกลับภูมิลำเนา ส่วนผู้ที่ไม่มีที่ทำกิน ก็ให้อพยพไปนิคมสร้างตนเองสุขิรินทร์ อำเภอสุขิรินทร์ จังหวัดนราธิวาส พร้อมมอบที่ดินให้ทำกิน ตามแนวนโยบาย หกสิบหกทับยี่สิบสาม หรือใต้ร่มเย็น และสั่งให้มีการปิดเขาศูนย์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งก็เป็นเหตุให้การทำแร่บนเขาศูนย์ ได้หยุดลงนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
หลังจากปิดเข้าก็มีชาวบ้าน ก็ขึ้นมาจับจองตีเพราะตอนนั้นตอนแต่ว่าทำเข้าทุนตอนนั้นทำเรียนเข้านี้เป็นเข้าวัวโลนมัดเลยครับ เพราะว่าก็สร้างอาคารบ้านเรือนก็สร้างเต็มมัด ไว้แดงเครือมัดตั้งเข้าแท่งระว่างมีเครือมัดแล้วก็ พอหลังจากนั้นก็เขาปิดเข้าพอปิดเข้าคนลงมัด ชาวบ้านบริเวณข้างเคียงเขาก็เริ่มขึ้นมา มาจับจองเนื้อที่มาทางท่วนยางท่วนมาเริ่มปลูกทางท่วนยางท่วนต้นไม้ได้นี้ จนเท่าทุกวันการบริหารจัดการนักท่องเที่ยวเหมือนยอดเข้าทุกวันนี้มันยังไม่ไม่ไม่อยู่ในระบบครับ ยัง ยังอยู่ในลักษณะ เป็นชุมชนเล็กๆชมรมเล็กๆนึง โดยแต่ว่ามีป่าไม้เข้ามาดูแลพฤติกรรมการเป็นอยู่เท่านั้นครับแต่ว่าการบริหารจัดการตอนนี้ก็เริ่มมีทางอบจ ก็มีประมาณขึ้นมาสร้างถนนขึ้นมาไหมแล้วก็มีอบตสร้างห้องน้ำไม้ ตอนเขาขึ้นทำเรไม่ไม่นู่นก็เขาแห่วูกันอูเตดาบงละตัวใหญ่ๆครับ เขาแห่วูเขาเปล่งควันนายก็โตเคี้ยววูตายไปมั่งเปล่งควันนะวู เตดาแล้วก็เขามือไปโตเคี้ยววูแล้วก็ตาย เขาแต่ห้ามแต่ว่าส่วนมาจะอยู่ด้านบนหลัดอยู่บนนู้นครับ
คำว่าภูเขาศูนย์เป็นคำพ้องเสียงกับคำว่าเขาศูนย์ซึ่งคุณประยงรณรงค์ปราชญ์ชาวบ้านของอำเภอฉวางและเป็นเกษตรกรที่เคยได้รับรางวัลแม็กไซไซ ได้บอกไว้ว่าแต่เดิมคำว่าศูนย์ที่ชาวบ้านใช้กันนั้นมีความหมายตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานว่าทำให้หายไป ว่างเปล่าไม่มีอะไร การเปลี่ยนคำว่าศูนย์เป็นศูนย์นั้นคือความหมายที่ดีของการเป็นศูนย์กลาง ปัจจุบันเขาศูนย์ตั้งอยู่ตรงพื้นที่ตะเข็บระหว่างสามตำบลของอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นก็คือตำบลไม้เรียงตำบลกับเปียดและตำบลนากะชะ โดยมีเนินเขาบริวารรอบล้อมอยู่ด้วยกันสามเนินคือเนินลูกกรอกเนินควนไฟไหม้และเนินเขาขวาง แม้จะเป็นยอดเขาสูงกว่าห้าร้อยสิบเมตรที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายทางประวัติศาสตร์แต่ทุกๆวันก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสกับทะเลหมอกยามเช้าและเฝ้ารอชมพระอาทิตย์ขึ้นและตกทั้งเช้าและเย็นอย่างไม่ขาดสายจนกลายเป็นมนต์เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาศูนย์